สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางหวยลาวนะคะ ซึ่งจะแบ่งปันสูตรเลขเด่น 2 ตัวมา 1 ตัว พร้อมวิธีการคำนวณให้ด้วยค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรค่ะ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับแนวทางหวยลาวนะคะ ผลรางวัล 06080 ค่ะ และเลขเด่นของเรา 0 กับ 1 เลข 0 มาทำงานข้างบนและข้างล่างนะคะ มีเลขจับคู่ 06 ด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันต่อ หลักร้อยได้แก่เลข 0 หลักหน่วยบนได้แก่เลข 0 0 บวก 0 ได้เท่ากับ 0 เราจะนำ 0 มาเป็นเลขเด่นตัวที่ 1 นับเพิ่มอีก 1 แต้มก็คือเลข 1 ค่ะ เอาละค่ะ ในวันนี้ 0 กับ 1 มาลุ้นกันค่ะว่าจะมาหรือเปล่า และแอดมินเลือกจับคู่อะไรให้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือสรุปแนวทางหวยลาวงวดประจำวันนี้นะคะ เลขเด่นที่เราคำนวณกันได้เมื่อสักครู่นี้ ได้แก่เลขแทนแทนแทน ชุดนี้เลยค่ะ และแอดมินจับคู่ให้นะคะสำหรับตัวแรกนั้นนะคะก็คือตามนี้ค่ะ ตามมาด้วยเลขชุดอีก 1 ชุดค่ะ โอเคค่ะสำหรับเลขเด่นในวันนี้ 2 ตัวมา 1 ตัว เลขจับคู่ก็ตามที่เห็นนี้ ชอบตัวไหนเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะคะ แอดมินก็ขออวยพรให้กับทุกท่าน เฮงๆ โชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ